สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เข้าสวนเก็บโหระพาจ้ะพี่น้อง เก็บทีละนิดละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นก็เก็บ ขึ้นก็เก็บจังซี่จ้ะพี่น้อง เพราะว่านี่มันก็เริ่มแบบว่าสิเข้ากลางเดือน ใกล้สิไอ้การเดือนการกลางเดือนสิงหาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่ทันได้มีเก็บพอปานใดเลยพี่น้อง เก็บโหระพาแม่ทิพย์เก็บดูอะจ้ะ เก็บไปเฮ็ดกินแม่จ้ะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าปงบ่ทัน เก็บดู สิเก็บไปแช่จ้ะมื้อนี้ จะเก็บไปแช่แข็ง เพราะว่าไว้ถ้ากินช่วงหนาวคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้จะเก็บโหระพาไปแช่แข็ง ตะไคร้แม่ทิพย์งามงามพี่น้องเนี่ยล่ะพุ่นนะ ตะไคร้จ้ะ โหระพา เก็บโหระพา แต่ว่าตะไคร้นี่ก็ปกติแม่ทิพย์ก็เก็บอยู่เด้อจ้ะ เก็บไปแช่แข็งอะจ้ะ เพราะว่าตัวแช่แข็งก็มีดอกจ้ะ ซื้อมาตั้งแต่โดนละ ก็เลยบ่ได้ทันได้เก็บตัวนี้อยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เก็บโหระพาก่อน แต่ผักไข่งามอีหลีจ้ะมึงแน่ขึ้นพุ่นนะ แต่ละกอเด้อพี่น้องพุ่นนะ พุ่นแม่นหมดเลย โหระพางาม เก็บหม่องนี้ก่อนยังสิไปเก็บหม่องข้างนอกจ้ะพี่น้อง อ่า มึงเขาขึ้นกำลังงามแม่จ้ะพี่น้อง มึงยอดเขา ถ้าเฮาบ่เก็บดูเกินไป <laughs> เขาก็อันนี้อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าแม่ทิพย์หั้นเก็บดูเนาะ เพราะว่าทั้งเก็บไปเฮ็ดกินแล้วก็ทั้งเก็บไปแช่แข็ง แม่ทิพย์อะจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกปี เพราะว่าถึงช่วงหน้าหนาวมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มันไอ้บ่มีให้เก็บ ก็ต้องไปแช่แข็งไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวช่วงหน้าหนาวแม่จ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปตลาดซุมื้อคืออยู่ไทยเนาะจ้ะเนาะ อยู่ไทยมันง่ายอะ มันไปตลาดได้แทบทุกมื้อแม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มันบ่ได้จ้ะ ยิ่งแถวแม่ทิพย์อยู่นี่ยิ่งไกลตลาดเอเชียแม่จ้ะ บัดนี้ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ ส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะ อ่า พี่น้องอยู่นี่ คนไทยอยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะ เก็บแช่แข็งไว้ เก็บ เก็บไป แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ เวลาเฮาสิเฮ็ดกับข้าว แนวเฮาสิใส่เฮาก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง นี่ ก็มันก็มีหลากหลายเนาะจ้ะเนาะว่าแล้วแต่ผู้ใดสิแบบ เฮ็ดแบบใดไว้จั่งซี้นะ มึงเนี่ยจ้ะ นี่ มึงสิ เก็บไป มันเก็บดูเด้พี่น้อง โหระพา กะเพรา เก็บดูมากๆแต่ว่ากะเพราน่ะแม่ทิพย์เก็บ แช่แข็งคือกันจ้ะ โหระพา แช่แข็งเนี่ยหมดละหม้องนี้หมดแล้วจ้ะ บัดนี้สิไปเก็บม้วนอยู่ข้างนอก ไป เหลือนิดๆหน่อยๆให้เขาขึ้นใหม่ ก็สิมาเก็บม้วนนี้ไปที่นี่ นี่จ้ะ ม้วนนี้ก็มีบ่หลายดอกจ้ะมันมีทั้ง ทั้งโหระพาแล้วก็ทั้งไอ้ ใบแมงลักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้างนอกนี่ มันแบบว่ามันบ่ มีแนวมารบกวนเนาะจากประมาณว่า ต้นเขาแบบว่าบ่มี แนวอื่นมา ปิดบัง <laughs> สินะอยู่ข้างในหม้องหันมันจักเอียงก็เอียงแบบ จักเอ่อ ผักบุ้งจักตะไคร้จังซี้นะจ้ะพี่น้องปนกันสัพเพเหระอยู่หั่น มันก็เลย มึงบ่งาม มึงบ่งามตาว่าซั่นเถอะจ้ะ แต่ว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาอยู่เป็นต้นไผ่ต้นมันบ่มีแนวมา ไอ้ ปิดบังเขามันก็เลยแบบว่า งามแน่จ้ะพี่น้อง นี่เลยเก็บไป เก็บให้เขาแตกขึ้นใหม่ เขาเริ่มสิบ่แตกอะไรจ้ะเพราะว่า มันเริ่มสิเข้าไอ้ สปริงเอ้ยสปริงเพิ่นว่าฟอแล้วพี่น้องมันเขาเริ่มแบบ สิบ่ต่อยอดบ่แตกแล้วจังซี้นะ สิ ไอ้ม้วนนี่เป็นไอ้นั่นจ้ะพี่น้อง เนี่ยม้วนนี่เป็นอ่า ต้นแมงลัก อุ้ยได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเห็นบ่ นี่โหระพาอยู่ต้นนี้ เนี่ยโหระพาต้นนี้งามพี่น้อง กรอบ เด็ดเปาะเปาะเลย กรอบ งาม เมื่อวานแม่ทิพย์ก็เก็บ เมื่อวานเก็บไปเฮ็ดไอ้ อันนั้นกินแจ่วฮ้อนกินผู้เดียวพี่น้อง ใส่ผักบุ้งเยอะๆ ใส่โหระพาเยอะๆ กินคนเดียว <laughs> นี่หันไปทางนี้ นี่จ้ะ นี่เห็นบ่ห้อยห้อยแม่ทิพย์เพิ่งจะเก็บไป ใส่ผักบุ้งใส่โหระพา ซั่นนะ แต่มื้อนี้สิเก็บไปแช่แข็ง ให้เขาแตกขึ้นใหม่แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยแตกแล้วล่ะแต่ว่าก็ ยังยังมีอยู่นะยังแตกอยู่หั้งบ่หลายจังซี้นะ ก็ มันใกล้จะหมดฤดูกาลเขาแล้วแม่พี่น้อง เดือน เดือนนี่เดือน เดือนหน้านี่มันก็เริ่มแบบอันนี้แล้ว แต่ซ้ำนี่ก็เริ่มไปแล้วพี่น้อง กะเพราเริ่มแบบว่า เริ่มตายลงแล้วเด้อจ้ะ กะเพราอ่ะจ้ะ เริ่มแบบต้นตายลงแม่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึง ต้นนี้ก็สิอีกบ่ดนดอกจ้ะ ปลายเดือนนี้ก็คือสิ คือกันเลยจ้ะ สิเริ่มแบบ เฉาลง เนี่ยจ้ะ ได้ซ้ำนี่มื้อนี้ ก็สิได้ เฮ็ดกับข้าวหลายเที่ยอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์พามึงกะเพรา นี่จ้ะ เห็นบ่ ใบเขาเริ่มแบบ เหี่ยวลงตายลงเฉาลงแล้วก็ เป็นใบร่วงลงแม่จ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ต้นหนึ่ง กำลังเริ่มไป บัดนี้ก็ มันมีหลายต้นอยู่เด้อพี่น้องหมู่บ้านแม่ทิพย์บ่รดน้ำเด้จ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์ย้านมันแฉะเกินไป นี่ก็คือกันเลยจ้ะ เริ่มเริ่ม เริ่มแบบเฉาลงแม่จ้ะ เห็นบ่ จังซี้ เฉาลง หันมาทางนี้ ม้วนนี่ก็เป็นเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ ใบเขาเริ่มแบบ เป็นจั่งซี้ลง นี่ จังว่าหมู่บ้านแม่ทิพย์บ่รดน้ำ เพราะว่า แม่ทิพย์มีความรู้สึกว่านี่เห็นบ่เขาเริ่มร่วงแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ใบเขาเริ่มร่วงลง เห็นบ่ แม่ทิพย์อ่า ย้านมันแฉะน้ำเกินไป ย้านแบบอันนี้ แต่ป่านนี้เขาเริ่มลงแล้วจ้ะ กะเพรานี่เริ่มไปแล้วหลายต้นแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ใบเขาเริ่มร่วงไหมจ้ะพี่น้อง กะเพราอ่ะจ้ะ นี่แหละ ปลายเดือนนี่ ปลายเดือนเอ่อ สิงหากันยานี่ก็เริ่มแบบตายแล้วจ้ะ เริ่มแบบ เฉาลงสิหมดแล้วเนี่ย ม้วนแบบที่เขาบ่ได้อยู่รอดข้ามปีแม่จ้ะพี่น้อง ช่วงหนาวเขาก็จะไป จังซี้ มึงแม่ทิพย์อ่า ใส่แนวไอ้ โยง เอาเสือกโยงไว้แบบคุ้มเขาไว้แบบไว้มันเขาตากออกแม่จ้ะพี่น้อง ต้นเนี่ย ไอ้นั่นจ้ะ มะเขือพวง แม่ทิพย์เอา เสือกผูกไว้ มึงพวงดอกเขา พวงดอกเขานี่บัดที่แม่ทิพย์ไปแบบไปมึงคลิปหนึ่งมาเนาะ คลิปของเพิ่นปลูกมะเขือพวงเนี่ยแหละจ้ะ พุ่นตัวพุ่นบานหมดล่ะ บัดนี้ไปมึงมามึงว่าเอ๊ะมันเป็นหยังคือร่วงนะแม่ทิพย์ก็เลย เสิร์ชหามึงจ้ะ ก็เลยไป ฟังว่า ไอ้ที่มันของเพิ่นแม่จ้ะเพิ่นเว้าถึงของเพิ่น มันมันร่วงนะมันเป็นดอกตัวผู้เพิ่นว่า มันบ่แม่นดอกตัวเมีย มันก็เป็นทรงคือเพิ่นว่าอีหลีเด้จ้ะ บัดทีนี้ดอกตัวเมียมันเป็นแบบใดแม่ทิพย์บ่ฮู้จักดอกตัวเมีย แม่ทิพย์ว่ามันมีดอกตัวเดียวมันบ่แม่นเพิ่นว่ามันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียเพิ่นว่าจั่งซี้นะ กะ แม่ทิพย์เห็นมันร่วงแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย เขาร่วงจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องเนี่ย แม่ทิพย์เลยเสิร์ชหามึงนะ บัดทีเพิ่นบอกว่า ไอ้ที่ร่วงๆอะมันเป็นดอกตัวผู้เพิ่นว่า กะแม่ทิพย์ก็เลยอยากรู้ว่าดอกตัวเมียมันเป็นแบบใดบัดทีนี้ เนี่ยมันมันร่วงอยู่จ้ะพี่น้องมันบานออกมาแล้วมันก็ร่วงแหมจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าคันมันเป็นจั่งซี้มันเป็นดอกตัวผู้เพิ่นว่า ถ้าดอกตัวเมียมันจะเป็นแบบ มีตุ่มๆขึ้นมาหม้องไอ้ ข้างล่างเพิ่นว่าจั่งซี้นี่เห็นบ่มันร่วงพี่น้อง เพิ่นว่ามันเป็นดอกตัวผู้เพิ่นว่า เนี่ย โอ้ยมีเพียพร้อมพุ่นน่ะ เพียอ่อนพี่น้อง มันเป็นดอกตัวผู้เพิ่นว่าจั่งซี้ เนี่ยก็พามึงแม่ทิพย์ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิศึกษาอยู่ดอกจ้ะว่ามัน มันแม่นบ่นะ เนี่ย พามึงพาเก็บผักจ้ะพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ